ระวังทำบุญออนไลน์อาจตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว CIB เตือนทำบุญออนไลน์สะดวกสบาย แต่อาจตกเป็นเหยื่อจากมิจฉาชีพได้ง่าย ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพบว่าคนไทยถูกหลอกในการทำบุญออนไลน์ มีความเสียหายสูงถึง 2,000 กว่าล้านบาท โดยในจำนวนนี้มีการจำแนกกลุ่มเจเนเรชันด้วยนะคะ จะพบว่ากลุ่ม Gen Z และ Gen Y เนี่ยเป็นกลุ่มที่ถูกหลอกลวงมากที่สุดมากกว่ากลุ่ม Gen X และ Baby Boomer ค่ะ รูปแบบการหลอกลวงมีหลากหลายเลยค่ะ เช่นโอนเงินไถ่ชีวิตโคกระบือ ช่วยเหลือสัตว์บาดเจ็บเช่าวัตถุมงคลสะเดาะเคราะห์โดยอ้างว่าสามารถไปลดหย่อนภาษีได้ หรือแม้แต่โอนเงินช่วยเหลือในช่วงวิกฤตต่างๆ เช่นน้ำท่วม โดยมีการหลอกข้อมูลให้ผู้ประสบภัยกรอกข้อมูลลงทะเบียนและล่อลวงให้กดลิงก์ปลอม ตำรวจสอบสวนกลางจึงแจ้งเตือนภัยค่ะ ก่อนทำบุญหรือว่าโอนเงินช่วยเหลือใคร ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน 1. ตรวจสอบช่องทางการเงินที่ช่วยเหลือของทางการก่อนทุกครั้ง 2. สามารถตรวจสอบบัญชีเว็บไซต์ที่น่าสงสัยได้ที่ www.checkon.go.th 4. หากพบเห็นพฤติกรรมที่อาจเป็นมิจฉาชีพ สอบถามได้ที่สายด่วน AOC 1441 ตลอด 24 ชั่วโมง